สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่ที่งานอัตลักษณ์ไทยมรดกโลกนะครับ เป็นงานสงกรานต์ปีนี้ครับที่จัดที่วัดพระเชตุพนนะครับผมแล้วก็มีบูธนวดของเรานะครับว่านวดเชตวันนะครับ จัดในงานนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูครับว่าบูธของเรามีอะไรบ้าง และในงานมีอะไรบ้างครับผมไปดูกันครับ
เรื่องราวการท้าประลองปัญญา ระหว่างท้าวกบิลพรหม ที่ให้คำถามแก่ธรรมบาลกุมารว่าสิริ หรือสี เช้าอยู่ที่ใด กลางวันอยู่ที่ใด และเย็นอยู่ที่ใด ตอบให้ได้ภายใน7 วัน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงด้วยนะคะนี่คือการแสดงที่สวยงามนะคะแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของมหาสงกรานต์ค่ะ หนึ่ง
อย่างท้ายๆยังอยู่สองรูปสามรูปเลยนะ
Ja, mit der
นะได้มาต่อยอด นะกราบไหว้พระ
นะส่วนคืนนี้ นะก็คือวงพีเสด็จ นะพีเสด็จ เจ้าของเพลงมอเตอร์ไซค์ห้างใช่ป่ะไม่รู้ผมก็จำไม่ได้
ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ในส่วนของบูธนวดวัดโพเชตวันนะครับ ผมก็จะเห็นว่าจะมีการจัดทั้งในการขายของยาดม สมุนไพรแล้วก็มีการนวด แล้วก็มีให้บริการต่างๆ ในการให้คำแนะนำแล้วก็มีน้ำในการบริการต่างๆด้วยนะครับ น้ำสมุนไพรเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงไปตอนนี้มีคนใช้บริการเยอะมากเลยครับ
นะ พี่เดินเข้าไปเลย มันจะอยู่ซ้ายมือ ใช่คลินิกเชตุพนอันนี้มันเป็น สมุนไพรที่เราปลูกในนามของคลินิก เผื่อบางที
สวัสดีครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ต้อมนะครับผมก็จะให้พี่ต้อมแนะนำนะครับว่าที่เนี่ยเขาบูธของเรามีขายอะไรบ้างครับผม
ค่ะ วันนี้ในงานสงกรานต์ปีนี้นะคะ ของโรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดโพธิ์แล้วก็โรงเรียนในเครือเชตวันนะคะ ออกบูธก็จะมีตั้งแต่เรื่องของการนวดนะคะ วันนี้การนวดของเราที่มีตรงนี้ก็จะเป็นนวดไทย นวดฝ่าเท้า แล้วก็มีบริการนวดคอบ่าไหล่ค่ะ แต่นอกเหนือจากการนวดนะคะ เราก็มีเรื่องของสมุนไพรใช้สูดดมค่ะ ซึ่งนำมาจากคลินิกการแพทย์แผนไทยเชตุพนนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มเย็นๆค่ะ ที่เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรจากบีวีแกนค่ะ
ครับบอกเลยว่ามีหลายอย่างครับผมก็ใครอยากที่จะมางานสงกรานต์ปีนี้นะครับเชิญชวนมาที่บูธของเรานะครับเจอกันครับ